สวัสดีครับผมประทวนอินอ่ำนะก็พยายามที่จะสร้างสรรค์เพื่อเพื่อนชาวสวนยางกันมาตลอดระยะเวลา สิบ ปี ที่เราได้อยู่ใน Facebook กันมานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็หัวหกก้นขวิดทำวิจัยทำทดสอบทดลองกันมากว่าจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้กัน นะครับ แล้ววันนี้มาสวนพี่ธนาธรที่ใช้ฮอร์โมนยางพาราเราต่อเนื่องมาประมาณสิบปี
ครับ
ครับประมาณสิบปีเท่ากับว่าก็รู้จักกันแรกๆที่ผลิตภัณฑ์เราออก มานู่นแหละครับทีนี้ มาวันนี้ครับเห็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากอยากจะแนะนำเพื่อนๆชาวสวนยาง โครงการของพี่ธนาธรเนี่ยถูกใจถูกใจผมมากๆเลยเรื่องหนึ่งก็คือ จัดรูปแบบของการกรีดใหม่ ก็คือพอหน้าแล้งเนี่ยเราจะกรีดลงอิสระปลอดภัยจากฝน นะครับปลอดภัยจากฝนหมวกชุดนี้กับหน้ายางชุดเดิมชุดนี้ ผมเชื่อว่าพี่ธนาธรเนี่ยมี ความคิดใหม่ หมายความว่ายังไง หน้าแล้งเรากรีดลงนะครับตามที่ผมก็ตั้งใจอยากให้เป็น พอหน้าฝนนะครับฝนเนี่ยจะขยับหมวกมาไว้แถวนี้
ครับ
ขยับหมวกมาไว้แถวนี้ เพื่อที่จะกรีด
ขึ้น
ขึ้นไปหาหมวก แล้วกรีดเฉพาะช่วงฝน
ครับ
ขึ้นขึ้นสูงติดหมวกไว้สูงนิดนึงนะพี่นะ
สอง
กะว่าได้สักสองฝนพอดีอ่าได้สองฝน มันก็จะหมดอายุของหมวกพอดี
ครับ
นะครับภาพตรงนี้อยากให้พวกเราชาวสวนยางได้ได้กลับไปดำเนินการกันได้ไปวางแนวคิดกันแบบนี้ เท่ากับว่าช่วงนี้กรีดหน้าแล้งเนี่ยครับสองสามปีสบายๆ แล้วก็หน้าฝนเนี่ยติดหมวกไว้ตรงนี้กะว่ากรีดได้สักสองปีเฉพาะช่วงฝนสามสี่เดือนฝน ก็หมดอายุหมวกพอดี นะเนี่ยอยากจะบอกพี่เลยว่าพี่เองพี่ทำแนวทางนี้ไว้เนี่ยใช่เลยครับ
ครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยซึ่งก็เป็นความตั้งใจของเราเป็นอย่างมากเลยว่า ลักษณะเนี้ยครับติดหมวกก็เอาไว้กรีดขึ้นเพื่อ เวลากรีดขึ้นนะครับผลดีของมันคือ โอกาสที่เราจะสูญเสียน้ำยางในช่วงเวลาหน้าฝนเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าหนึ่งคือเรากรีดขึ้นเนี่ยเราก็มักจะกรีดวันเว้นวันบ้างเต็มที่เลยถ้าถี่มากที่สุดก็คือวันวันเว้นวันเนี่ยถือว่าถี่มากแล้ววันเว้นสองเปลือกมันจะไม่เปลือง
ฉี่แล้วครับ ครับ
แล้วเราก็เหลาบางๆนะครับอย่าไปดึงเป็นร่องตะเกียบ เหลาบางๆเอาพุงมีดลูบบางๆก็ออกแล้ว ใช้ฮอร์โมนยางพาราหรือใช้รักยางร่วมด้วยกันไปปกติเหมือนเดิม สองปีเราอยู่ตรงนี้สองฝนใช้คำว่าสองฝนเราอยู่ใต้หมวกสบายแต่พอช่วงช่วงหมดฝนปั๊บเรากรีดลงต่อเนื่องกันไปแบบนี้มันจะทำให้เราทำงานครั้งเดียวแล้วได้หลายเรื่อง
สองผลอ่า
เท่ากับว่า สองสาม ปีนี้เราติดหมวกครั้งเดียวแล้วก็ ทำงานได้ตลอดทั้งปีหน้าแล้งก็กรีดได้เหมือนช่วงนี้ที่พี่บอกเมื่อสักครู่ว่ากรีดผ่าแล้งกรีดได้เลยครับใช้ฮอร์โมนร่วมมันจะช่วยขับลาขับสิ่งสกปรกในเซลล์เนื้อไม้ออกมาด้วยช่วงนี้
อย่างเดียว ดูดิติดไม่
มัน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 ติดหมดเลยเนี่ย
ผมก็เป็นห่วงอยู่เป็น
เห็นไหม
เดี๋ยวต้องไปหารูปอัน
ห่วงว่า
แปดปีที่แล้วอะที่มา
โห
<laughs> ผม
ที่ที่มันแบบว่าโอ้แผลมัน
ผมผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงพี่อยู่ว่าเอ๊ะพี่ตัดใจสอยไปหรือยังเนาะอะไรเนาะถามปูได้คุยอะไรกับพี่มั้งเปล่า
โอ้ยังไม่สอย
<laughs> เนาะ มันยัง
เขาแอบดูคลิปเราเรื่อยๆ
อ่ามันยังเป็นเงินอยู่เราก็เราก็รักษาเนี่ยเน่งๆเนี่ยครับเงินทั้งนั้นเลยแล้วต้นโตโตโตแล้วทั้งนั้นเลยด้วยโอ้โห
เออ
ติดหมวกแล้วได้ผล
ไม่ไอ
สุดยอดเลย
อะไรติดตามอยู่ตลอดไม่ได้นั่นหรอกติดตามอยู่ตลอด
<laughs> ครับครับ